Ruealek Review คลิปนี้ครับ ผมนายจอห์นว้าครับ ขออาสาทดลองการอัดการเล่นเกม PlayStation 5 ผ่านการ์ดวิดีโอ capture แบบไม่ผ่านคอมกันหน่อยครับ ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนครับ ภาพจะสวยไหม ภาพจะกระตุกหรือเปล่าครับ และวิธีการใช้งานจะยุ่งยากแค่ไหนครับเผื่อเป็นข้อมูลให้สำหรับเพื่อนๆครับ ที่กำลังจะลองทำการ cast เกม หรือรีวิวเกม PlayStation 5 ครับ ดูคลิปนี้คลิปเดียวดูจบได้คำตอบแน่นอนครับ ว่าการอัดจอ PS5 ผ่านการ์ด capture จะ work หรือไม่ work ครับ ตั้งแต่ที่ผมได้ PlayStation 5 มาครับ ผมก็พยายามทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ PlayStation 5 เนี่ย ให้เยอะมากขึ้นในช่องเรือเล็กครับ อย่างเช่นหาอุปกรณ์ gaming gear ที่ใช้กับ PS5 เนี่ย มาลองทดสอบรีวิวครับ การเอาเกมมารีวิวครับ หรือการ cast เกมด้วยครับ ซึ่งจะทำแบบนี้ได้เนี่ย ก็ต้องหาวิธีการอัดเกมจาก PS5 ให้ได้ซะก่อนครับ ซึ่งจริงๆนะครับ PS5 เนี่ยก็สามารถอัดเกมได้เลยครับ แถมยังสามารถอัดแบบ HDR ได้อีกด้วยครับ แต่มันมีข้อจำกัดเยอะแยะครับ ผมเลยต้องไปหาแบบอุปกรณ์อื่นมาช่วยในการอัดเกมนั่นเองครับ แล้วผมก็ได้เจ้าตัวนี้มาครับ เป็นการ์ด capture จาก AVerMedia ครับ รุ่น GC513 มันสามารถอัดเกมเนี่ยลงที่ตัวการ์ดได้เลยครับ ไม่ต้องผ่านคอมเลย ซึ่งเจ้า GC 513 ตัวนี้ครับ ออกมานานแล้วครับ ถ้าจะซื้อตอนนี้ครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ 5,000 บวกลบ เดี๋ยวคลิปนี้ครับ ผมนายจอห์นว้าครับ กับช่องเรือเล็ก Channel จะมาทดสอบให้ดูว่าเจ้าการ์ด capture ตัวนี้ครับ อัดเกมกับ PS5 จะเป็นอย่างไรครับ พร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ไป โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่แกะกล่องกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งตัวที่ผมได้มาเนี่ย ผมไม่ได้ซื้อมือหนึ่งนะ ผมซื้อมือ 2 มาครับ เพราะโอ้โห6,000 กว่าบาทเนี่ย ถ้าซื้อมือหนึ่งมาแล้วไม่ได้ใช้งานเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเจ็บตัวนะ ก็เลยไปจัดหามือ 2 มาแล้วครับ แล้วก็มีคนใจดีครับ ปล่อยมาให้ผม ก็เลยได้มาในราคาที่ค่อนข้างจะโอเคครับ ซึ่ง AVerMedia เนี่ยก็ค่อนข้างจะเป็นการ์ด capture ของสายเล่นเกมที่คนนิยมเอามาสตรีมเกมนะ ดูในกล่องกันดีกว่าครับ เปิดออกมาปุ๊บครับ ก็จะเจอตัวการ์ด capture ครับ นี่ครับนี่การ์ด capture ก็น้ำหนักประมาณนึงเลยนะ สวยงามแล้วก็ผิวสัมผัสดีครับการ์ด capture ครับ แล้วก็ในกล่องครับก็มีสายทั้งหมดอีก 3 สายครับ เส้นแรกครับก็จะเป็นสาย USB 2.0 เป็น Micro USB นะสายเป็นสายถักสวยงามมาก AVerMedia เนี่ยจะส่วนมากจะเป็นสายถักหมดเลยนะไอสายตัว USB เนี่ยหนึ่งเส้นครับ แล้วก็เป็นสาย HDMI น่าจะเป็นเวอร์ชัน2.0 นะ สั้นเชียร์ครับแล้วก็สุดท้ายครับ เป็นสาย AUX 3.5 มิลลิเมตรนะ เป็นหัว 2 หัวแบบนี้เลยครับ ไว้สำหรับต่อคอนโซลนะ เข้าที่ตัวการ์ด capture ไว้แบบเผื่อมีใครเล่นกับสายปาร์ตี้เนี่ยแบบคุยกับเพื่อนในเกมอย่างเงี้ยก็นี่ให้มาหนึ่งเส้นครับ สุดท้ายครับก็เป็นคู่มือการใช้งานครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าตัวการ์ด capture เป็นอย่างไรครับอ่ะการ์ด capture ครับหน้าตาประมาณนี้ครับ เป็นตัวการ์ด capture ที่รองรับความละเอียดที่ 4K Pass Through นะ ก็คือมันสามารถแสดงผลแบบ 4K 60 frame rate ได้ครับ แต่ถ้าอัดเนี่ยจะอัดได้อยู่ที่ Full HD 60 เฟรมเท่านั้นนะ ตรงนี้ก็จะมีตัวปุ่มนี่ครับ ปุ่มตรงนี้ครับ กดเพื่ออัดลงการ์ด capture นะตรงนี้ครับด้านหน้าตรงนี้ครับ เป็นช่อง AUX 3.5 นะ มีรูปจอยกับลูกหูฟังครับ อย่างที่บอกว่ามันสามารถเสียบสาย 3.5 เนี่ย จากจอยคอนโซลเนี่ยเข้ารูนี้ครับ แล้วก็คุยผ่านไมค์ได้ที่รูนี้ครับต่อมาเป็นที่ปิดเปิดเสียง แล้วก็มาช่องนี้ครับ เป็นสวิตช์ control ครับ มีให้มันหมด 3 โหมดนะ ซึ่งมันก็จะมีโหมดแรกครับ เป็นโหมด PC ครับ ไว้สำหรับสตรีมเกมผ่านคอมพิวเตอร์ โหมดที่ 2 ครับ เป็นโหมด PC Free Mode ครับ ไว้อัดเกมลง micro SD card ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านคอมครับ สุดท้ายครับ เป็นโหมด Storage ครับ ก็ไว้เสียบกับคอมเพื่อดึงไฟล์ข้อมูลออกจาก SD card อ่ะ มาด้านหลังดีกว่าครับ ด้านหลังก็จะมีนี่ครับ พอร์ต HDMI ให้มันหมด 2 พอร์ต ก็เป็น out 1 พอร์ต in 1 พอร์ต เวลาเราเสียบเครื่องเกมคอนโซล PC หรือเสียบจากมือถือเนี่ยเราก็มาที่ in เนาะแล้วใครเล่นแบบคอนโซลเนี่ยมันต้องต่อออกไปที่จอใช่ไหมเราก็ต่อ out ออกไปได้เลยครับ ซึ่ง HDMI 2 ช่องนี้เนี่ยไม่รองรับ HDR นะ ซึ่งเป็นข้อที่แบบน่าจะติดนิดหน่อยครับ แล้วก็ได้แค่ 60 เฟรมเท่านั้นนะมาที่ช่องนี้ครับ เป็นไมโครครับ micro USB ครับ ไว้เสียบจ่ายไฟเข้าที่ตัวการ์ด capture นะ สามารถเสียบตรงที่คอมได้เลย เสียบที่เพย์ได้เลย หรือเสียบที่ตัวอะแดปเตอร์ก็ได้เช่นกันครับ สุดท้ายครับ เป็นช่องเสียบ micro SD card นะ ตัวนี้เนี่ยสามารถเสียบได้รองรับสูงสุดที่ 128 กิกะไบต์ครับ แนะนำว่าต้องเป็นคลาส10 แล้วก็เป็นแบบ FAT 32 หรือ exFAT ครับ ถึงจะใช้งานได้นะ โอเค นี่คือการ์ด capture หน้าตาประมาณนี้นะ แล้วอาจจะมีบางจุดที่มันจะไม่เข้ากับ PS5 สักเท่าไหร่ครับ อย่าง PS5 เนี่ยมันสามารถ run frame rate ได้ถึง 120 ใช่ป่ะ แต่ตัวนี้เนี่ยรองรับได้แค่ 60 frame rate ครับ แต่ยังดีครับที่ยังได้ระบบ 4K นะ เดี๋ยวผมจะมาลองต่อแล้วลองอัดกันดูครับว่าจะเป็นอย่างไรนะ ไปพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนห้องแล้วไปดูกันเลยดีกว่าครับ ไป มาครับถึงเวลาที่เราจะมาทดสอบการใช้งานการ์ดแคปเจอร์ตัวนี้ครับกับเครื่อง PlayStation 5 แล้วครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็มีการ์ดแคปเจอร์มีตัว Play ครับ แล้วก็มีสายที่แถมมากับตัวการ์ดแคปเจอร์เป็นสาย USB ไว้จ่ายไฟนะ แล้วก็จอหูฟังและที่ลืมไม่ได้คือตัวนี้ครับ ผมเสียบไว้แล้วครับ นี่เห็นไหมไม่รู้นี่ เป็น micro SD card นะขนาด 128 GB ครับ ตัวนี้ผมใช้รุ่นที่เป็นสีทองก็เพียงพอนะ เพราะมันอัดแค่ Full HD นะ ก็ใส่เข้าไปที่ช่องเสียบ micro SD ได้เลยครับ หลังจากนั้นเราก็เอาตัวสาย USB เนี่ยที่เขาแถมมาเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวการ์ดแคปเจอร์ได้เลยครับ ก็เสียบเข้าไปได้เลยครับโป๊ะแล้วก็เอาอีกช่องหนึ่งตรงนี้เนี่ยช่องหนึ่งตรงนี้เนี่ยไปเสียบที่เครื่อง PlayStation เครื่อง Play มันจะมีช่อง USB Type A อยู่แล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ เพื่อให้เครื่อง Play เนี่ยจ่ายไฟไปที่ตัวการ์ดแคปเจอร์นะ ต่อมาเราก็เอาสาย HDMI ที่ต่อ Play อยู่เนี่ยมาเสียบเข้าช่อง in เพื่อให้เอาภาพเข้าไปที่ตัวการ์ดแคปเจอร์ครับ เสียบเข้าไปเลยครับไอช่อง out ตัวนี้ครับ ช่อง out ตัวนี้นะ ก็เสียบสาย HDMI ที่จะต่อเข้าจอ เพื่อเราจะได้มอนิเตอร์ตัวเกมเข้าไปที่ตัวจอได้ครับ ก็เสียบเข้าไปที่ตัว out ได้เลยครับโป๊ะเรียบร้อยครับ ก็จะเป็นรูปร่างประมาณนี้นะ ข้างหน้าไอ้ตรงที่เป็นช่องแจ็ค AUX 3.5 ตรงนี้เนี่ยที่เป็นรูปหูฟังเนี่ยเราก็เอาสายหูฟังครับมาเสียบครับ ซึ่งหูฟังที่ผมเลือกใช้เนี่ยก็เป็นรุ่นนี้ครับ เป็นรุ่นนี้เลยครับ เป็น Steel Series นะ ตัวที่มีไมค์แยกออกมาครับ แล้วก็ตัวนี้จะดีตรงที่มันมีสวิตช์ปิดเปิดไมค์ได้ครับเผื่อบางทีเราเล่นเกมเราอัดเกมเนี่ยเราไม่อยากได้เสียงพูดเราเข้าไปใช่ไหมเราอยากได้แค่เสียงเกมเนี่ยเราก็ปิดเปิดไมค์ได้อ่ะก็เอาตัวแจ็ค 3.5 ตรงนี้โชว์เสียบเข้าไปที่ช่องที่มันเป็นรูปหูฟังครับเสียบเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับ พร้อมสุดท้ายเราก็เปิดเครื่องเพลย์ได้เลยครับ เปิดเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมเห็นตรงที่ card capture ป่ะครับ มันจะมีไฟกระพริบกระพริบขึ้นมาครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายครับ เราก็แค่ปรับโหมดไอตัวของการ์ด capture เนี่ยเป็นโหมดที่ไว้อัดนั่นแหละ ก็ปรับไปตรงกลางครับปึ๊กหนึ่งปรับพอปรับปุ๊บไอตัวการ์ด capture เนี่ยมันก็จะประมวลผลอีกรอบนะเนี่ยก็จะมีไฟขึ้นเป็นสีแดงกระพริบกระพริบเดี๋ยวรอให้มันประมวลผลอีกแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมันพอมันพร้อมใช้งานเนี่ยมันจะกลายเป็นสีฟ้าเหมือนเดิมนะ โอเคมาแล้วเสียงมาแล้ว ภาพมาแล้วนะ ทุกอย่างมาพร้อมครับ เดี๋ยวดูว่ากดอัดจอจะเป็นอย่างไรนะ วิธีการอัดจอไม่ยากเลยครับ เรากดไปที่ตัวนี้ทีนึง กดเข้าไป ตัวโลโก้ของ AVerMedia ตรงนี้เนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นสีแดงกระพริบกระพริบนะแสดงว่าตอนนี้เนี่ยอัดจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มาเราลองเข้าไปลองเล่นดูครับ
ตอนนี้ภาพและเสียงทุกอย่างมาครบครับ ผมเนี่ยเปิดไมค์ไว้นะ อย่าดูว่า ตอน stream เข้าไปเนี่ย เสียงจะเข้าหรือเปล่า ตอนอัดจอเนี่ยเสียงที่ได้ยินตรงนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ดังนะ เนี่ยผมเลื่อนหูฟังเนี่ย แทบจะสุดละกดเต็มที่แล้วเนี่ย ตัวเกมเนี่ยผมเปิดเป็น เน้นภาพเน้นกราฟิก frame rate เนี่ยก็อยู่ประมาณ 60 ซึ่งตัวการ capture เนี่ยมาจัดได้แค่ Full HD 60 เฟรมอยู่แล้ว คือภาพไหลลื่น ภาพที่มันส่งผ่านตรงนี้มันไหลลื่นเลยครับ มันไม่มีปัญหาเลย ส่วนเสียง เดี๋ยวไปฟังพร้อมกันว่าเสียงเป็นยังไงนะตอนนี้ผมก็ไม่ได้ฟังเสียงกัน ตอนนี้ผมพูดผ่านไมค์ไปเลยนะ โอเค อะไร
Time to give Wadis to
ไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวไอ้ตอนนี้ติดเรื่องเสียงไว้ก่อนว่าประมาณนี้ คือมันได้ยินแหละแต่ผมเป็นคนชอบเล่นเกมแบบเสียงดังๆไง เดี๋ยวมาดูว่าตอนอัดเกมเนี่ยเป็นยังไงนะ เดี๋ยวมาดูด้วยว่าคุณภาพ อัดเกมเนี่ยใช้เนื้อที่เยอะไหม แล้วก็ ภาพสวยแค่ไหน ก็เดี๋ยวผมเอามาเทียบกับตัวเกมที่ผมอัดกับเครื่อง PS5 โดยตรงด้วยนะว่ามันต่างกันขนาดไหนนะ โอเคงั้นเดี๋ยวผมขอเวลาไปเล่นก่อนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรนะ
Guess that got its attention.
กี้ก็ไปทดสอบการอัดเกมมาเรียบร้อยแล้วครับ ตอนเลิกอัดก็เลิกอัดไม่ยากครับ เพียงกดปุ่มเดิมเนี่ยปุ่มเดียวปุ่มเดิมเนี่ยพอกดปุ๊บให้เวลามันแป๊บเดียวครับ มันก็จะขึ้นสถานะเป็นสีฟ้าเหมือนเดิม แล้วก็แสดงว่ามันอัดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็ได้ข้อสรุปดังนี้ครับ เอาขนาดไฟล์ก่อนขนาดไฟล์ PS5 กับตัว AVerMedia ตรงนี้เนี่ย คือ PS5 เนี่ยมันอัดได้ 1 ชั่วโมงใช่ไหมไฟล์นึงเนี่ยมันมีขนาดอยู่ที่ 8 กิกกว่าๆครับส่วนตัว AVerMedia เนี่ยไฟล์ที่อัดออกมาครับ ผมเล่นไปเมื่อกี้ประมาณ 1 ชั่วโมง ไฟล์ออกมาใหญ่กว่าครับ อยู่ที่ 9.78 กิกะไบต์เลย ไฟล์ที่อัดจาก AVerMedia เนี่ยจะได้เป็นไฟล์ MOV นะ เรื่องสีของฝั่ง PS5 เนี่ยมันสามารถอัดได้แบบ HDR นะ ภาพและสีเนี่ยออกมาคือสดงดงามกว่าครับ ส่วนตัวที่อัดจาก AVerMedia เนี่ยภาพก็โอเคเหมือนกัน ความชัดเนี่ยชัดเหมือนกันครับ ไม่มีภาพกระตุก แต่มันจะแพ้ PS5 ตรงที่ความสดของสีครับ ตัวนี้มันจะแบบสีมันจะไม่สดเท่าตัว PS5 นะ แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคอัดออกมาแล้วใช้งานได้ภาพชัดแบบ Full HD ครับแต่นิดเดียวคือแหมมันสีไม่สดเท่าตัว PS5 เนาะส่วนเรื่องเสียงครับบอกเลยว่าตอนเราพูดเข้าไปในตอนอัดเนี่ยเสียงดังฟังชัดมาก สามารถพูดไปด้วยแล้วก็อัดเกมไปด้วย อันนี้ไม่มีปัญหาแน่นอนครับ แต่ที่ติดอยู่อย่างหนึ่งคือเสียงเกมครับ เสียงเกมเนี่ยมันค่อนข้างจะเบาไปนะ มันควรจะดังได้มากกว่านี้ เป็นจุดสังเกตเล็กน้อยนะดังนั้นครับตัวการ์ด Capture AVerMedia ตัวนี้ครับบอกเลยว่าอัดเกมกับ PlayStation 5 ได้โอเคเลยครับตอบโจทย์นะก็คือใช้งานง่าย เสียบเข้า PS5 ปุ๊บเสียบเมมกดอัดคือใช้งานได้เลยครับ ไม่ยุ่งยากครับ แต่มีข้อแนะนำสักเล็กน้อยครับ คือหูฟังที่เราเสียบเข้ากับตัวการ์ด AVerMedia ตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าควรจะเป็นหูฟังที่มันสามารถปิดเปิดตัวไมโครโฟนของเราได้นะ บางทีเราไม่อยากจะแบบพูดเข้าเกมไง มันก็จะมีแบบเสียงเราเนี่ยเข้าเกมได้ตลอดเวลานะ หรือบางทีแบบมีแอร์อะไรเงี้ย อย่างที่ฟังในคลิปเงี้ยมีเสียงแอร์เข้ามาที่ไมค์อย่างเงี้ย มันก็จะรบกวนเสียงในเกมได้ ดังนั้นก็ถ้าจะอัดเกมอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย ก็หาหูฟังที่มันสามารถปิดเปิดไมค์อันเนี้ยถือว่าจะตอบโจทย์การอัดเกมแบบนี้มากกว่านะครับอ่ะใครสนใจอยากไปซื้อก็ทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้นี้แล้วครับ ก็ไปตามซื้อกันได้ครับ ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 5,000 นิดๆนะอ่ะสำหรับ unbox คลิปนี้ครับก็จะประมาณนี้นะ ก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับการ์ด capture ตัวนี้ก็ถามกันเข้ามาได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมนายจนวางต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ยังไงก็ช่วยฝากกด Subscribe ให้ช่องเรือเล็กของเราด้วยนะครับ เราจะได้มีกำลังใจในการทำงานกันต่อไปครับ รบกวนด้วยนะครับ